ทุกวันนี้องค์การค้ายาเสพติดนะครับมีการขยายเครือข่ายจนกลายเป็นองค์การข้ามชาติไปแล้วทำให้ภารกิจยับยั้งและก็ปราบปรามการค้ายาเสพติดจำเป็นต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศครับซึ่งสหรัฐก็เป็นประเทศที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับประเทศไทยมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุดทางสหรัฐได้ทำพิธีส่งมอบศูนย์ฝึกอบรมแห่งใหม่ครับที่ค่ายนเรศวรมหาราชอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อยกระดับความสามารถของตำรวจตระเวนชายแดนไทยในการรับมือกับภัยคุกคามที่มาจากการค้ายาเสพติดให้ดีขึ้นครับ
ไมเคิล ฮีท อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวรายุทธสุขวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกันเป็นประธานในพิธี เปิดศูนย์ฝึกอบรม
Established a task force of in-depth training
ปฏิบัติการรบใน อาคารแบบระยะ
and Thailand does the same for us.
ประชิดที่ค่ายนเรศวรมหาราชอำเภอ
Carefully vetted,
แม่แตงจังหวัด
trained, and mentored Thai
เชียงใหม่ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของตำรวจตระเวนชายแดนในการรับมือกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะกลุ่มลักลอบขนยาเสพติดบริเวณชายแดนทางภาคเหนือของไทย ศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้สร้างขึ้นด้วยทุนสนับสนุน 600,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 19.8 ล้านบาทจากสหรัฐ ซึ่งมีทั้งสนามยิงปืน หมู่บ้านจำลอง อาคารฝึกยุทธวิธีสูง 3 ชั้น และระบบบันทึกภาพกล้องวงจรปิด เพื่อใช้ฝึกฝนทักษะในสถานการณ์จำลองสิ่งแวดล้อมหลากหลายรูปแบบ อย่างการจับตัวประกันที่กำลังสาธิตให้เห็นอยู่นี้ ซึ่งแสดงถึงความร่วมมือและความมุ่งมั่นที่สหรัฐต้องการสนับสนุนไทยในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคนี้
หลังจาก
ที่ไม่ได้มีแค่กลุ่มลักลอบขนยาเสพติดเท่านั้นแต่ยังมีกลุ่มค้ามนุษย์และค้าสัตว์ป่ารวมอยู่ด้วย
ที่รับตัวประกันนะครับได้นำไปฟื้นฟู
ซึ่งสหรัฐจะจัดโครงการฝึกอบรมต่างๆที่ศูนย์แห่งนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ไทยในอนาคตอย่างต่อเนื่อง
We continue to have training exercises together every year, and I don't know when the next one is exactly, but I'd have to refer you to our officials who might have more details. But we do this on a continual basis. We have a strong law enforcement presence here at our embassy in Bangkok and also at our consulate in Chiang Mai. And so we collaborate on a daily basis.
ในประเทศไทยมีสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DEA ตั้งอยู่ที่กรุงเทพและเชียงใหม่ โดย DEA ให้การสนับสนุนด้านการสืบสวน แลกเปลี่ยนข้อมูล และเงินทุนสนับสนุน เพื่อให้หน่วยงานของไทยบังคับใช้กฎหมายจับกุม และดำเนินคดียาเสพติดที่มีความซับซ้อนได้โดยประสบความสำเร็จ ซึ่งปีที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันจับกุมเครือข่ายปฏิบัติการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดซึ่งนำไปสู่การยึดทรัพย์สินมูลค่า 1,900 ล้านบาท และตรวจยึดเฮโรอีนจำนวน 35 กิโลกรัม และยาบ้า 1,100 กิโลกรัม โดยสหรัฐ
They all come together in the same training program, and we have a lot of interpreters because there are a lot of different languages, and so
ยืนยัน ว่าจะยืนเคียงข้าง ไทย ในการให้การ สนับสนุนและต่อสู้กับกลุ่มอาชญากรรม ข้ามชาติ
I think sometimes we use
เพื่อปกป้องไทยและสหรัฐจากภัยคุกคามของยาเสพติด รวมทั้งภัยคุกคามในรูปแบบอื่นๆ